สำนักงานเกษตรอำเภอโนนศิลา จังหวัดขอนแก่น ได้จัดตั้งศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร โดยมีภารกิจในการเป็นกลไกขับเคลื่อนงานส่งเสริมการเกษตรในพื้นที่ เป็นแหล่งเรียนรู้ด้านการเกษตรในชุมชน และเป็นศูนย์กลางในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ข้อมูลข่าวสารของหน่วยงานต่างๆ กับเกษตรกรในชุมชน มีกิจกรรมการเกษตรแบบผสมผสาน เกษตรทฤษฎีใหม่ และได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 9 มาเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิต โดยเป็นธรรมชาติและเกษตรอินทรีย์ งดการใช้สารเคมี ซึ่งพื้นที่มีระบบนิเวศเกื้อกูล กิจกรรมการเกษตรได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานต่างๆ เช่น สำนักงานเกษตรอำเภอ ประมงอำเภอ เกษตรและสหกรณ์จังหวัด กศน.อำเภอ รวมถึงเป็นวิทยากรให้ความรู้เรื่องเกษตรผสมผสานและการปลูกผักหวานป่า โดยมีเกษตรกรต้นแบบคือ นายสมจิต ใจดี อยู่บ้านเลขที่ 117 บ้านหนองหว้า หมู่ 5 ตำบลโนนแดง อำเภอโนนศิลา จังหวัดขอนแก่น แนวความคิดทำไร่นาสวนผสม จากการเดินทางไปเยี่ยมชมและศึกษาดูงานต้นแบบการปฏิบัติตามแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง จากพื้นที่ทำนาเพียงอย่างเดียว เริ่มขุดบ่อเลี้ยงปลา จำนวน 1 บ่อ ดินที่ขุดนามาถมเพื่อปรับเป็นที่พักอาศัย เริ่มปลูกพืชผักสวนครัว ไม้ผล ไม้ใช้สอย ต่อมาขุดบ่อเพิ่มอีก 2 บ่อ เพื่อเก็บกักน้ำไว้ใช้ในการเกษตรตลอดทั้งพื้นที่ ปัจจุบันพัฒนาพื้นที่เป็นสวนผสมนา ยึดหลักในความพออยู่ พอกิน พอใช้ ประหยัดในการดำรงชีพ ปลูกพืชเศรษฐกิจ เลี้ยงเป็ด เลี้ยงไก่ เลี้ยงปลาไว้บริโภค ลดรายจ่าย เหลือกินเหลือใช้แบ่งค้าแบ่งขาย เพิ่มรายได้ สร้างเสริมสุขภาพและอนามัย
ครับ สวัสดีครับ ผมนายสมจิตใจดี อยู่บ้านหนองหว้าครับ เป็นศพกหลักของ อำเภอโนนศิลาครับ นี่ก็ศพกหลักนี่ก็คือ เฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างแหละครับกิจกรรมในฟาร์มก็คือ ไรนาสมผสม แล้วก็ ผมก็เฮ็ดหลายอย่างครับก็คือปลูกพืชหมุนเวียนปลูกพืชล้มลุกแล้วก็ปลูกพืช ไม้ยืนต้นครับแล้วก็ปลูกไม้ผล ก็ เอาเพื่อความขยันนะครับ คนเฮาก็คือความขยันซั่น ความขยันก็ บ่ต้องอดตายเนาะครับเนาะ เพื่อ เฮ็ดเป็นเยี่ยมอย่างของลูกของหลาน ของลูกของเต้า ต่อไป ครับผมก็ยึดถือ ความ ในหลวงพอ ในหลวงเพิ่น บัญญัติไว้นะครับก็คือศาสตร์พระราชา ยึดถือสามห่วงสองเงื่อนไขนี่นะครับ ก็มี พอประมาณแล้วก็ มีเหตุมีผล แล้วก็ มีภูมิคุ้มกันนี่นะครับ เฮ็ดทุกอย่างปลูกทุกอย่างที่กินนะครับ กินทุกอย่างที่ปลูกอยู่ใน ฟาร์มใน ที่นานี่นะครับ